กองหลัง 4 คนนะครับสหรัฐ อองสุวรรณอันเดตูเยส อิติฟันฟานดี้สันติพัฒน์จันงอบนะครับกองกลางมีสหรัฐอยู่เย็นพิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุล 3-5-2 นะครับรูปแบบในการเล่นของวันนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นสาวิทขำเปี่ยมกองหลัง 3 คนมีอาริซิเซโก้
โมฮัมหมัดออสมันนะครับ playmaker ตัวเก่งของทางลำพูนเองก็ยังติดโทษแบนอยู่ ขณะที่มองลวินนะครับแนวรุกตัวเก่งชาวเมียนมาก็ยังเจ็บอยู่ให้มาที่เจฟเฟรน พาบอลขึ้นมาทางซ้ายมีเติมแล้วเจฟเฟรนมาลูกนี้ เรื่องมาตรงกลางลองยิงลูกนี้
โอ้โห
หลอกยิงไกลเลยครับ
โอ้ ใช้สายตานี่หล่อนะครับ
สาวิทขำเปี่ยม เปิดโด่งๆขึ้นไปลูกนี้อิรฟานฟันดี้มงเอาครับมาจังหวะนี้ได้มาที่ชัยวัฒน์ลองยิงด้วยซ้าย ปัดได้ครับกิติวงศ์แลมซี่หยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งเลยมูดินสกี้ไป เอาเลือกเปิดเสียงขึ้นไปข้างหน้าบ้าง ไม่ถึงอีสานแต่ก็ยังมีตัวมาลองเอาครับบอลมาถึงธีรศิลป์ โยกตัดเข้ามาธีรศิลป์ให้วรชิตยิงลูกนี้ไปตรงตัวครับของสหวิท
โอกาสของ
ยังได้อยู่เปิดขึ้นหน้ามาเอาละครับจังหวะสวนเร็วแต่ว่าธีรศิลป์นี่ล่วงลงไปแล้วนะครับเกมเดินต่อก่อน สุดท้ายผู้ตัดสินเป่าย้อนครับให้ BG ได้ฟรีคิก
จะโดนตัดเกมเลยครับจาก
คือถ้าไปทางขวาเนี่ยทางสันติภาพเนี่ยจะเจอกับความใหญ่ของอาลีซิโซโก้
ครับ
เลยต้องเอามาโจมตีทางซ้ายครับอ้าวลินาเลสครับโดนใบเหลืองนะครับจากจังหวะที่ไปเหนี่ยวทางธีรศิลป์มองตรงกลางเปิดฉลับอ้าวแล้วลูกนี้มาเข้าทางธีรศิลป์เข้าซ้ายยิงโอ้โหติดเซฟเอาครับยังได้อยู่อีกครั้งหนึ่งมาที่สันติภาพ เปิดเลียดเข้ามาแต่ก็เข้าซองของสาวิท
โอ้เกมรับพ่ายแล้วนะครับทางลำพูนวอริเออร์ยังไปติดเซฟสาวิทนะครับดูครับโอ้โหพลาดจังเลย แต่ยิงลูกนี้ของธีรศิลป์จะยิงย้อนแต่สาวิทก็ยอดเยี่ยมนะครับนี่มองก่อนด้วยนะครับ แต่ออกมาเร็วแล้วก็
ลำพูนเคลียร์บอลครับ ในชุดแดงนะครับ บอลมาถึงลีนาเลส เปิดโด่งๆขึ้นไปมูดินสกี้แปะออกขวา ตูเยสจอมโขกขึ้นมาแล้วเปิดลูกนี้เสาแรกอิกซานฟานดี้ครับ บอลหลุดกรอบออกไป
เป้าหมายที่เสาแรกเลยนะครับ
เท้าซ้ายเปิดมาเสาแรกเอ้าแล้วลูกนี้ตกเอ้าหูยังชุลมุนกันอยู่สุดท้ายไม่ได้ครับโอ้โหยังมาครับอาลีซิโซโก้
เป็นใบเหลืองไปด้วยนะครับนี่ มูลินสกี้ ดู อาจจะต้อง
แหลมซี่ เปิดด้วยซ้ายเข้าไปเลยไปหมดเลยครับลูกนี้ แล้วก็มีจังหวะทำฟาวล์ของบูดินสกี้ด้วย
ไปชนกับตัวเยสนะครับ
บอลออกมาทางด้านซ้ายเอาครับจะได้แต่งและเปิดโดยสันติภาพเข้าไปลูกนี้มงโอ้โหมันเช็ดบางไปครับไม่ได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โห เป็นทางอนันต์ยอดสังวานมาเข้าทางปฐมพล บางไว้ ลากตัดเข้ามาเอาครับปฐมพลลูกนี้โดนทำฟาวล์ครับโดยชัยวัฒน์เหลือง มาที่อภิสิทธิ์เดียวก็ให้อภิสิทธิ์หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษอภิสิทธิ์เปิดซ้ายเข้ามาลูกนี้เลยมาหมดโอ้โหกวาดทิ้งออกมาได้ครับสาวิต
โอ้เกือบได้ประตูเหมือนกันครับสำหรับ BG นี่แต่ยังไม่ติดคนเดิมอีกแล้วนะครับสาวิท ทำมาสวยมากนะตรงนี้ได้เปิดตัดมาแล้วจะเนี่ยใช้เข่าทิ่มเข้าไปของสารัตแต่กลายว่ายังปฏิกิริยายอดเยี่ยมครับสหวิท
แต่ก็กลับมาแก้ตัวได้ครับจิ้มคืนให้กับตูนเยส ตูนเยสออกบอลมาทางด้านซ้ายให้อภิสิทธิ์เอาครับแตะแล้วไปโอ้โหดึงแบบนี้มีเหลืองแน่ครับทิติ มาดูว่าเกมรุกนี้จะทำได้ไหมเอาครับธีรศิลป์ ไอ้ดูโก้ขออภัยเดียโก้ล้มผู้ตัดสินยังไม่ว่าเปิดเข้ามาลูกนี้ปฐมพลเรียบร้อย1-0ครับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์
โอ
โอ้โหได้นาทีครับนาทีที่72
้ ครับลูกนั้นว่าจุดโทษไม่จุดโทษไม่ต้องไปดูแล้วนะครับเพราะว่านี่หายไปแล้วครับ โอ้เอาจนได้ครับ BG ปทุมยูไนเต็ด1-0นะครับ ดูตรงนี้นะครับเดียโก้พิงแล้วไปตรงนี้เนี่ยมีการดึงขัดแขนกันนิดนึงนะครับแต่ยกมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันคนเดียวโล่งโจ้งแบบนี้นี่พลาดยากครับ โอ้โหแล้วเดียโก้นี่ มีส่วนกับการ ให้ทาง อภิสิทธิ์สุรดาตรงนั้นนะครับ แล้วอภิสิทธิ์เองก็ยังนิ่งพอมากๆนะครับ ยกสูงสูงไปตรงนั้นเนี่ยโอ้โหไม่เหลือใครแล้วจะบินมาปัดอีกทีตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วครับทางสาวิท
เดียโก้นี่ยังหายไปโวยอยู่เลย <laughs> ไม่รู้เลยว่าทีมจะได้ประตู
ข้างในก็ไม่มีใครด้วยอ่ะดูโต้กลับครับ
โอ้โห แล้วขว้างได้แม่นด้วยมาแล้วครับปฐมพลไหลมาให้อีกซานอีกซานหลุดมาอีกซานหลอกแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานแบบไม่น่าเชื่อ
ไม่ทันแน่ๆครับจังหวะดีมาก แล้วดูครับเลี้ยงเข้าหากรอบเล็งแล้วยิงกะว่าจะมุมบนนะครับนี่ตั้งใจยิงมุมเสาแรกแล้วก็มุมบนด้วยแต่กลายว่าบอลมัน
จังหวะไว้นิดนึงไหลบอลคืนกลับมาเอาครับพิสิทธิ์หยอดมาให้กับอิกซานหลุดเอาละครับอิกซานเข้าไปลูกนี้เข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงโอ้โห อะไรกันเนี่ย
โอ้โห วันนี้ที่ความมั่นใจลืมเอามาหรือเปล่าครับอิกซานช่องความเร็วในทุกอย่างชนะไปหมดแล้วเนี่ยเอาบอลแรกดีเลี้ยงจี้ไป หาเปิดเลี้ยงเปิดพื้นที่แล้วยิงออกไปไหนก็ไม่รู้ครับ คือเนี่ยมองหมดแล้วนะครับแต่ซ้ายตรงนี้เนี่ย ผิดไปอยู่พอสมควรเลย
จังหวะสวนขึ้นมาของแรมซี่เปิดมาได้สวยเอาครับพาบอลขึ้นมา โดนทำฟาวล์ครับประวร
ใบเหลืองไปด้วยนะครับจักรพันธ์
ได้บอล เจฟเฟน ผ่านมาได้เจฟเฟนออกบอลมาให้สราวุธเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหเช็ดลูกนี้บางเฉียบเลยอัครพงศ์
โอ้มีช็อกกันบ้างครับจังหวะโอ้ดูครับเปิดมานี่ไม่ล้ำเลยครับรัฐยานโหม่งกลางวัดโหม่งโดนไม่เต็มเท่าไหร่ โอ้เกือบไปเหมือนกันนะครับเกมรับรวมเหมือนกันบีจี
เลือกจะไปเองแล้วสุดท้ายทำบอลออกหลัง4 นาทีหมดแล้วครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเฉือนชนะลำพูนวอริเออร์ไป